One, two, three, come on!
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ BigSu Channel นะครับ โดนครับผมโดน โดนครับผมโดนครับ ไอช่อนเนาะ
Okay.
ช่อนหรือโดไม่รู้ หงายท้องแล้วเนาะ ต้องลงไปเอา เดี๋ยวเข้าสนมนะ โอ้ไซส์2 โลเนี่ย โอ้โหเข้าลำตัวเนาะ ช่อน ไซส์ใหญ่ที่เคยได้นะ แต้มแรกเช้าๆเนี่ย เช้านี้มันหมานครับผม ไม่ทะลุด้วยนะครับ มันมาครับผม เราดูแต้มต่อไปครับ โดนครับผม ช่อนนะ
Okay.
สวยงามครับผม ก็เต็มอยู่นะ นี่7-8 ขีดนะครับ มาครับผม แต้ม2ครับ หมายก็จะเป็นหมายห้วยลำพะยังนะครับผม เช้านั้นก็ไป อ่างเก็บน้ำห้วยฝามานะครับผม ได้ปลาช่อน1ตัวไซส์ประมาณโลครึ่งนะครับผม ก็เลยย้ายหมายมาที่ ห้วยลำพะยังนะครับ มันนานครับผม รอดูแต้มต่อไปครับ ปลาชะโดนะครับผม
Okay.
ไซส์น่าจะ2 โล ไงละมอส <laughs> ลอยคู่นะครับผมตัวนี้น่าจะโลกว่า แต้มแรกเช้านี้นะครับผม กับชะโดครับผม เข้าแก้มทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ลูกดอกหัวพอกนะครับผม หัวพอก7 เซน มาครับ น่าจะไซส์พอๆกันนะครับ ยิงเข้าที่เดิมนะครับผม ข้างแก้ม แต้มสองครับผม นี่น่าจะโล นิดๆ